สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า วันนี้ว่าจะพาไปชิม ข้าวมันไก่นะจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า นี่เลยจ้า เยื้องกับไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาซื้ออะไรเจอกันตรงนี้อีกแล้วนะ <laughs> จ้า นี่มีข้าวแกงขายด้วย นี่เลย หวัดดีแม่ค้า โอ้โหเผลอแป๊บ เผลอแป๊บดูดิจะหมดแล้วขายดีมาก
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
อุ้ยสุดยอด
กินข้าวยัง
เนี่ยก็จะพา เอฟ ซี มาชิมข้าวมันไก่นี่แหละ พี่เจี๊ยบเอาข้าวมันไก่แล้วก็ไก่ทอด พิเศษจ้ะทานนี่นะ
ครับครับได้
พิเศษเลย เอาให้น้องก่อน เอาให้น้องก่อนให้น้องก่อน <laughs> ป๋า เอา เดี๋ยว เอฟ ซี จะแบบนะเห็นนิดเดียวไม่น่ากินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้อง ต้องสั่งยั่วๆหน่อย <laughs> เอาให้น้องก่อน ตรงข้ามกับ อ้าว อ้าวกำลังจะบอกว่า V Shop ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมอ๋อ
รับบัตรสวัสดิการไม่ได้มัน
อ๋อเหรออ๋อจ้าจ้าอ๋อ บี ทู เอส ที่ร้านข้าวมันไก่จะตรงกันข้ามกับ บี ทู เอส นะจ๊ะมินิมาร์ทนะจ๊ะ ด้านข้างก็เป็น ข้าวแกงนะจ๊ะเดี๋ยวจะพา อืมน่ากินมากเลยดูดิ เดี๋ยววันหน้าพามาทำคลิปน่ากินมากเลย แม่ค้า น่ากินมากเลย <laughs> ดูออเดอร์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อืมมีมีบริการไอ้นี่โทรสั่งด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แม่ค้าทำนี่ แม่ค้าจัดให้สวยๆเลย สรุปว่าจะพามามาชิมข้าวมันไก่หรือจะมาดูร้านข้าวแกง <laughs> สองร้านไปเลย นี่น่ากินมากเลยขอน้ำซุปถ้วยพิเศษเลยนะ <laughs> ขายดีอ่ะ โอ้โห
มาสวยไงเลยขายดี
สุดยอดจริงๆอันนี้เรื่องจริงแม่ค้าสวย <laughs> เรื่องจริงเลยขายดี เมื่อเช้าเนี่ยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ามาใส่บาตรหน้าบ้านน้อง ไก่ยังห้อยเต็มตู้อยู่เลยแต่มาอีกที จะหมดแล้วจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋านี่น้ำซุปยั่วๆมาแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว
ครับพี่เจี๊ยบเชิญนะครับ
จ้าตัวนี้ก็ได้กัน ใส่รองเท้าหรือถอด
ได้ได้ใส่เลยค่ะ
โอ้ถอดถอดถอดดีกว่า ถอดดีกว่าแม่ค้ายังถอดเลย <laughs> นี่เลยจ้า มาอุดหนุนกันได้นะจ้า เยอะๆเลย ทูอินวันเลยนะจ้าเพื่อนๆจ๋าคุณผู้ชมจ๋า จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เตรียมตัวไปทำงานแล้ว <laughs> วันนี้พาชิม ข้าวมันไก่แอนไก่ทอดนะจ๊ะ ทูอินวันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ามาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะที่ร้านน้องชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไร อ๋อละร้านกิจข้าวมันไก่สีคิ้วนะจ๊ะลืมชื่อ <laughs> ไม่ได้มาชิมนานลืมชื่อแล้ว พร้อมแล้วจ้ะเรามาลงมือชิมกันเลย นี่ น้ำจิ้มสองอย่างเลยนะจ๊ะน้ำจิ้มไก่ทอดน้ำจิ้มไก่ต้มนะจ๊ะนี่จ้านี่เลย นี่เลยนะจ๊ะ ยั่วๆจ้า ข้าวมันไก่ราดเลยจ้ะ ราดไปเลยนี่ นี่ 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 แล้วก็ ไก่ทอด น้ำจิ้มไก่ทอดนะจ๊ะนี่เลย เยอะๆเลยจ้ะ เยอะๆ ลงมือชิมกันเลยนะจ๊ะ พาชิม ทูอินวัน เลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า กำลัง <laughs> หืม ถามว่ากินได้ไหม จะหมดตู้แล้วกินได้ไหมอืมถามพี่เจี๊ยบ <laughs> อร่อยเหมือนเดิม อืม อร่อยจ้า อร่อยเลยจ้า ขายดีแต่เช้าเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ไม่กี่ชั่วโมงไก่ก็จะหมดตู้แล้วจ้ะ อืม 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 อร่อย อร่อยเลยจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เจ้าเก่าอำเภอสีคิ้วเหมือนกันนะจ๊ะ ขายดีขายดี เปิดมาหลายปีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ร้านกิจข้าวมันไก่นะจ๊ะ น้องน่าจะร่วมๆเกือบสิบปีหรือสิบปีได้ไหม
ประมาณสิบปี
เนาะอืมเพราะว่าเห็นกันมานานแล้วอะ
ตั้งแต่ลูกจะขึ้นปหนึ่งช่วงปิดเทอมอันนี้อยู่มสาม
อืม ว่าเจี๊ยบก็เห็นมานาน <laughs> มสามปสามใช่ไหมอืม
มสาม
จ้า เห็นกันมาตั้งนานแล้วอะ พูดถึงมินิมาร์ทนี่ก็ยังเป็นของพี่ ของเจ้าเก่าอยู่ใช่ไหม มินิมาร์ทอะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาเปลี่ยนชื่อแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าจะเปิดเป็นมีส มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเป็นเป็นชายนา
จ้ะ
อันนี้มันรับพวกบัตรสวัสดิการไม่ได้ค่ะ
อืม
บัตรคนจนบัตรอะไรเงี้ยรับไม่ได้รับพวกของ
ไปเจอ อืมไปเจอแกที่ไหนนี่แหละ หรือว่าที่ไปซื้อของแกนี่แหละแล้วแกเล่าให้ฟังว่าประกาศขายอยู่แต่ขายไม่ได้
ครับขายสิบล้านไหม
ใช่ไง <laughs> สถานการณ์ตอนนี้ใครจะกล้าซื้อใช่ไหม
มีเงินสมัยนี้สิบล้าน
อยู่เฉยๆดีกว่าใช่ไหม
ฝากธนาคารกินดอกเบี้ยเดือนนึงตั้งหลายหมื่น
เนาะอืม
ดอกเบี้ยเป็นน่าจะเป็นแสนนะฝาก
ใช่ไหม
สิบล้าน
อืม
ตกประมาณแสน
จ้า
ฝากกินดอกเบี้ยดีกว่า ซื้อมากว่าจะได้ทุนคืนเนาะ
ใช่
กว่าจะได้ทุนคืนเป็นแสนเงินล้านโอ้เหนื่อยเลยหาเงินเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
<laughs> ใช่ หนูไม่น่าเหนื่อยหรอกเพราะว่าขายดี
เหนื่อยอยู่ แต่
ก็หายเหนื่อยไง ขายดี
เหนื่อยก็ของมันแพงไงพี่เจี๊ยบ
ของขึ้นใช่ไหม อืม
ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยตั้งแต่ขายมา
อืม
แต่เริ่มขายก็ขึ้น เท่าตัวเลยทุกอย่าง
จ้า จ้า
ที่ไม่ค่อยขึ้นเลยก็คือข้าว
อืมข้าวไม่ค่อยขึ้นข้าวสาร
ข้าวสารปกติ
อืม
แต่ยี่ห้อโลตัสเลิกใช้แล้วเพราะว่ามันมันไม่ลงเลยขึ้นแล้วไม่ลง
อืม จ้าไม่ยอมลงอ๋อเมื่อก่อนเราใช้ยี่ห้อนี้
ใช่ก่อนใช้โลตัส
ไม่ยอมลงราคาก็เลยเลิก <laughs>
จะลง
เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่เจอกันใหม่เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ร้านข้าวมันไก่ร้านกิจข้าวมันไก่นะจ๊ะ เปิดมารวมๆสิบปีแล้วจ้า เยื้องกับไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะจ๊ะซอยสำนักงานเทศบาลจ้า แม่ค้า พี่เจี๊ยบลืมถามราคา รา เริ่มต้น เริ่มต้นสี่สิบห้าใช่ไหมอ๋อสี่สิบบาทพิเศษสี่สิบห้าจ้า ลืมถามราคาแม่ค้า